สำหรับสำหรับรางวัล
จังหวัด
สำหรับรางวัลล่าสุดเมื่อคืน
ครับ
Phenomenon of the Year รางวัลของภาพยนตร์หลานมาเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ก็ ก็ดีใจครับ ดีใจมาก เพราะว่า จริง ๆ แล้วจุดเริ่มต้นของหลานม่า อะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่า เรา เรา เราอยากจะทำอะไรที่ ที่มัน ที่ ที่มันเป็นวิธีการแบบใหม่ ๆ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งหมายถึงว่าในวันนั้นเรา เรา มันไม่เหมือน มันไม่ มัน มันไม่มีบรรทัดฐานให้เรามาเทียบว่าเราจะรู้สึกว่า เอ๊ะ สิ่ง สิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย มัน มันจะ คนจะเปิดรับมันมากแค่ไหน อะไรอย่างเงี้ย แต่หมายถึงว่าพอ พอในวันที่หนังมันฉายออกมาแล้วมัน มันเกิดประสบความสำเร็จไปไกลกว่าที่เราคิดไว้มากๆ อะไรเงี้ย จนถึง จนถึงมัน มันเดินทางมาจนถึงวันนี้ จนได้รางวัล Phenomenon of the Year ผมว่ามันเป็น มันเป็นการเดินทางที่แบบ โอ้โฮ เหนือความคาดหมายของทุกๆคน ทีมงานทุกๆคน แล้วก็คน คนดูด้วยนะ ผมว่าคิดว่าทุกๆคนน่าจะแบบดีใจแล้วก็ภูมิใจกับ กับหนังเรื่องนี้มากๆเหมือนกันครับ
รางวัลนี้มันคือปรากฏการณ์ที่ไม่ใช่แค่ในไทยเนาะมันก็คือในจีนก็แบบได้รับผลตอบรับอย่างดี ก็คือรายได้ตอนนี้ก็เกือบจะถึงสองพันแล้วหรือเปล่าพันล้าน
ครับ ใช่ ประมาณพันปลายๆครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่
สำหรับปรากฏการณ์นี้เราคิดว่าอะไรที่มันโดนใจสำหรับคนที่ดูภาพยนตร์เรื่องนี้
ผม ผมว่า ผมว่าจริงๆสำหรับ สำหรับ อ่า ประเทศที่ ที่ไม่ใช่ประเทศไทย อะไรอย่างเงี้ย ผมว่า ผมว่าจริงๆแล้วสิ่งที่มัน สิ่งที่มันเข้าไปถึงความรู้สึกของเขาได้จริงๆ มันน่าจะเป็น มันน่าจะเป็นใจความของหนังจริงๆ อะไรอย่างเงี้ย หัวใจหรือว่า อ่า เรื่องความสัมพันธ์ครอบครัว ความลึกซึ้งของความสัมพันธ์ เรื่องของเวลา เรื่องของการให้ความสำคัญกับ กับ กับคนที่เรารัก อะไรอย่างเงี้ย ผม ผมว่าหัวใจเหล่านี้มัน มัน มัน ความ ความ ความพิเศษของมันคือมันสามารถก้าวข้ามกำแพงวัฒนธรรม รวมถึงกำแพงภาษาที่ ที่ ที่มันทำให้คนเข้าไปถึงสิ่งที่เราพยายามจะนำเสนอได้จริงๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ
เรียกว่าเป็นเรื่องของครอบครัวที่เข้าถึงง่ายด้วย
ก็เข้าถึงง่ายไหม ผม ผมว่ามันก็ มันเป็น อาจจะเป็นสิ่งที่เราทุกคนอาจจะมีประสบการณ์ร่วมในทางใดทางหนึ่งมั้งครับ เพราะหมายถึงว่าเรา เรา เราอาจจะมีประสบการณ์ครอบครัวอะไรที่ไม่เหมือนกัน แต่หมายถึงว่าผมว่าใน ในภาพยนตร์มันก็ มันก็ได้ ได้นำเสนอในหลายๆแง่มุมอะไรอย่างเงี้ย ที่ ที่ผมคิดว่ามันก็อาจจะมีหลายๆมุมที่ ที่มันค่อนข้าง universal แล้วก็อาจจะไปทัชคนใน ใน ในมุมใดมุมหนึ่งของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
สำหรับสำหรับรางวัลนี้หายเหนื่อย
ก็จริงๆหายเหนื่อยตั้งแต่ตอนที่ ตอนที่ฉายได้วันแรกอะไรเงี้ย แล้วตั้งแต่เราเห็น feedback อะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่ามัน มันหายเหนื่อยอยู่แล้วตั้งแต่นานแล้วอะไรเงี้ยครับ
นอกจากภาพยนตร์จะเป็นปรากฏการณ์แล้วรางล่าสุดเลยก็คือไวรัลไวรัลที่แบบตกใจพลุ
ครับ ครับ
อันนี้เป็นความรู้สึกยังไง เพราะว่าเมื่อคืนก็ตกใจวันนี้ก็มีเหตุอีกแล้ว
ครับ คือมันเป็นสัญชาตญาณครับ เป็นสัญชาตญาณ คือถ้า ถ้าเราเจอแบบ คืออย่างเมื่อคืนนี้ก็คือเขารับรางวัลกันมาเป็นสิบคนไม่มีใครแบบมียิง พอผมขึ้นไปถึงเขาก็ ผมกำลังพูดอยู่เขาก็ยิงขึ้นมาให้อะไรเงี้ยเป็นตัวโดรนครับ
เป็นตัวโดน
แจ็คพอตแตก
ก็คือเป็นตำนานมาตลอดตั้งแต่บิวกิ้นเขย่าหมา
ครับ
บิวกิ้นเดินสะดุด
อาครับ
ล่าสุดก็คือบิวกิ้นตกใจพลุ
ครับ เหรอครับ <chuckles> อ๋อ ครับ ก็ขอบคุณมากครับ
มันจะมีอะไรมากกว่านี้อีกไหมที่เราจะจะเห็น
เออ ผมไม่ได้คิดเลยนะว่า ว่าอะไรมันจะมาบ้าง อะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่
มันแชร์ไปเยอะมากเลยนะลูก
ใช่ จริง ๆ ก็แต่ละอันผมก็ เขย่าหมานี่ผมก็ชอบแบบเหมือนกับว่ากล่อมมันเฉย ๆ อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าสะดุดนี่ก็ไม่ได้ตั้ง ไม่ได้ตั้งใจนะ มันก็เป็น เป็นแบบพื้นที่มันแบบไม่เรียบ อะไรอย่างเงี้ย ส่วนไอ้อันนี้มันก็เป็น เป็นจังหวะแบบที่ ที่ไม่ได้คิดมาก่อนเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ยครับ
ตัวเองก็ไม่ได้คิด
ไม่ได้คิดครับ ไม่ได้คิดครับ
แต่ดันดังเฉย
ใช่ <chuckles>
เออล่าสุดนะคะที่บอกว่า อันนี้จะเป็นอีเวนต์สุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะไปเรียนต่อ
ใช่ครับ
ใกล้แล้วไหมคะที่จะไป
ใกล้แล้วครับ ใช่ครับ ใกล้แล้วครับ
แล้วก็แล้วผลงานหลังจากนี้ที่จะหายไปมีอะไรจะมีอะไรให้แฟนๆได้ติดตาม
ก็จริงๆ จริงๆ มี มี มีหนังเรื่องหนึ่งที่ ที่ทำกับ ร่วมทุนกับทาง ทาง จี ดี เอช อะครับ อันนี้ อันนี้ถ่าย ถ่ายจบไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวน่าจะ on ในช่วงปีหน้า อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ระหว่างทางคิดว่า คิดว่าน่าจะมีเพลงปล่อยมาเรื่อยๆ เพลงที่สต็อกไว้ อะไรอย่างเงี้ยครับ รวมถึงถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ ได้ทำเพลงเพิ่ม หรือว่ามีโอกาสได้ทำอะไรเพิ่ม ก็คิดว่าจะ คงจะทำอยู่เรื่อยๆครับ ใช่
ก็คือแฟนคลับจะยังเห็นอยู่ตลอดไม่ได้หายไปไหนใช่ไหมคะ
เห็นครับเห็นครับใช่ครับ
ไม่ปล่อยให้แฟนคลับได้หายได้คิดถึงเลยใช่ไหมคะ
ก็ตัวอาจจะไม่อยู่ แต่ก็พยายามจะ พยายามจะ keep connect ตลอดครับ พยายามจะแบบ อ่า ไม่อยู่เฉยๆ พยายามจะแบบทำ ทำเพลงทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
กับอีกนิดนึงอีกนิดนึงก็จะคือวันเกิดเราแล้วใช่ไหมทุกๆปีมันจะมีแบบอีเวนต์นู่นนี่นั่นปีนี้อยู่ที่ไทยไหมคะ
ครับ ไม่ได้อยู่ครับ
แล้วโอกาสพิเศษอย่างเงี้ยจะมีจัดอะไรหรือเปล่ามีแผนอะไรไหม
ก็จริงๆมี จริงๆใจก็คิด คิดไว้แล้ว แต่ว่า แต่ว่าเดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอใกล้ๆ แล้วก็เดี๋ยวจะค่อยๆ ค่อยๆบอกมาดีกว่า เดี๋ยวบอกไว้ก่อนแล้วมันจะไม่ตื่นเต้น
แล้วปีนี้เที่ยงคืนจะมีคนใกล้ตัวไป happy birthday ได้ไหม
อันนี้ต้องถาม ต้องถามเขานะครับ เพราะว่า เพราะว่าเขา เขาน่าจะรู้ว่าผมอยู่ที่ไหนนะ ถ้า ถ้าเขาจะมาผมก็ เวลคัมอยู่แล้ว
ได้แต่เขาก็บอกว่าแค่ปากซอยนะ
เออแค่ปากซอยนะ
อะไรนะ
เขาบอกว่าแค่ปากซอยนะ
อันนี้ต้องไปถามเขาดูว่าเขา เขาจะมาไหม ถ้าเขามาก็ยินดีครับ
มี budget มีอะไรสนับสนุนสำหรับปาก
แต่ เออ
โอ้โฮเขารวยกว่าผมตั้งเยอะพี่
ซอยของเขาไหม
ออกรถคันละ ยี่สิบสามสิบ ล้าน
เราเป็นอะไรนะมดงานเหรอ
ผมเนี่ยทำงานหาเช้ากินค่ำครับ
แล้วเราจะแวบกลับมาหรือเปล่า
ก็ถ้า ถ้า ถ้ามีโอกาสก็จะกลับมาบ้าง กลับมาบ้างครับ กลับมาบ้าง
เออให้บิวกิ้นฝากผลงานที่ใกล้จะถึงค่ะก็คือภาพยนตร์
อ่ะครับ ก็ มี มีภาพยนตร์ที่ร่วมทุนกับทาง จี ดี เอช นะครับผม เป็น เป็น เอ่อ ชื่อว่า Red Project นะครับ จริงๆมันก็เป็น เป็นโปรเจกต์ที่มันไม่ได้มีแค่หนังอะไรเงี้ย แต่หมายถึงว่า อ่า ในตัว ในตัวเฟสแรก เรา เราก็เพิ่งจะแถลงไปว่าเรามีหนัง แต่หมายถึงว่าหลังจากนั้นน่ะ มันก็จะมีอะไรเพิ่มเติมมาอีก ก็ยังไงฝากทุกคนรอติดตามด้วย แล้วก็ฝากติดตามเพลงที่ ที่ ที่กำลังจะปล่อยออกมาเรื่อยๆด้วยอะไรเงี้ย ช่วงนี้ผมก็กำลัง กำลังทำ อ่า อัลบั้มอยู่ด้วยครับผม
สำหรับการเดินทางที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้แล้วแฟนๆคิดถึงเรามีอะไรจะฝากให้เขาไหมคะ
ก็ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับมาครับ เดี๋ยวก็หวังว่า เดี๋ยวเราจะได้เจอกันอยู่เรื่อยๆ แล้วก็คิดว่าเราจะได้ connect กันอยู่ในทางใดทางหนึ่งอยู่เรื่อยๆครับก็พยายามจะไม่หายไปก็พยายามจะแบบทำงานพยายามจะทำอะไรไปเรื่อยๆครับ
ครับขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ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 ได้ครับ
ถ่ายรูปนิดนึง ค่ะ